ครับผมวันนี้ในรายการ SIRZaTEAM Vanguard นะครับผมวันนี้เรามาเปิดบล็อก G C P ศูนย์ สี่ นะครับเป็นบล็อกที่ผมว่ามันคุ้มที่สุดในบล็อกทั้งหมดแล้วแล้วมี rate สวยๆแบบการ์ดสวยๆออกเยอะนะครับผมโอเคเรามาแกะกันเลย
เอ ที แม่งเป็น full art ด้วย
เออมีเป็น full art นะฮะมีอะไรอย่างเงี้ยสวยครับการ์ด
ฝนตกนะตอนนี้
ในที่สุดคนไทยมันก็ลงทุนสักที
ใช่คนไทยก็ลงทุนเหมือนยุนไม่เหมือนยุนนะยุนแม่งทำมานานแล้วคนไทยเพิ่งทำโอเคมียี่สิบซองนะเราก็เริ่มซองแรกครับผม
โอ้ย
ที่ไหนขายกันบนร้านขายของนะ
กูบอกให้แกะแบบคนเถื่อน
เอาอย่างนี้แหละ
<laughs>
ซองแรกครับผมแกะออกมานะทิ้งซองลงไปนะ
ฉีกซองแม่งก็เถื่อนแล้ว
โอเคนี่มันทอนครับผมตัว ค้นหา limit break นะฮะ
เมื่อตีฮิตนะนะ
Mega Colony อะไรเนี่ย Angel Feather Mega Colony ครับผม โอเคต่อไปฮะ
ผมต้องช่วยแกะด้วยไหม
ไม่ต้องก็ได้แล้วแต่
ช่วยดีกว่า
อยากแกะอยากแกะ
อย่าแกะอย่าแกะ
<laughs>
Angel Feather ครับผมเกรดสี่ของ Angel Feather นะ Angel Feather ครับผม
มันเจเนซิสไม่ใช่เจ
Neo Nectar แล้วก็ Mega Colony เอ้านี่ Genesis เหรอ
เจลูกมันเจเนซิส เออ
ขอโทษครับนี่ก็ Genesis
อันนั้นเจเนซิสนะ
โอ้ขอโทษครับมึนมันใกล้ๆกัน
<laughs>
ต่อครับต่อ ไอ้บล็อกมันเถื่อนๆอย่างเงี้ยว่าเนี่ยปากๆอะไรก็มันมีรอยอะไรก็ไม่รู้ พลังเกรดสี่ครับผมปึ๊บ
เฮ้ย
โอ้
ออร่าเกเตอร์ จี อาร์ ครับผม
อดแล้วแหละ เอส จี อาร์ ของมึง
นั่นสิ อ่ะเปิดออกมาเลยแล้วกันโอเคครับโคโน่ครับผม เกียร์โคนิเคิลนะ โอเค ก็ จี อาร์ ออกครับผมแต่มันก็ใช้งานไม่ได้นะ นี่อะไรเนี่ยเมกาโคโลนี่
เงื่อนไขมันคืออะไรขอดูเป็นนะ
ไปแล้วจะเล่าให้ให้ผู้ชมฟังด้วย
เลือกการ์ดที่ชื่อมังกรผู้พิชิตก็คือมันเอง ที่หงายที่ความอยู่ใน G Zone หงายการ์ดนั้น แล้วก็ retire สามใบ
ไลออนพาลาดินครับผม
แสดงการ์ดบนสุดสามใบ
เชโดพาลาดิน
แล้วก็เลือก retire การ์ดคู่แข่งจำนวนการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าที่ถูกแสดงด้วยความสามารถนี้
กาโคโลนี่ เป็นริว
จากนั้นนำการ์ดที่ถูกแสดงทั้งหมดขึ้นมือ
เนโอเนกต้าครับผม ไอเจนเฟเทอร์
และเกิดว่ามีมันเนี่ย
เจนเฟเทอร์
มีมันเองอยู่ใน G Zone หงายหน้าใน G Zone สามใบก็ได้รับคีย์เพิ่ม
เมกาโคโลนี
เป็นตัวที่ต้องหาสี่
ใช่มันโกงแต่ว่าหายาก อ่าโอเคครับผมตัวนี้ตัวหงายแดมเกียร์นะนานๆทีมันจะมานะ
ชาโดว์อยู่นี่เนาะ ชาโดว์อยู่นี่
ก็ระวังไว้นะ เนโอเนกต้า ถ้าเป็นยุนก็เป็น promo นะตัวใบนี้นะแอนเจิลเฟเทอร์ครับผมแล้วก็เจเนซิสครับ โอเคครับผมก็ไม่หวังอะไรแล้วฮะ deck นี้ จี อาร์ ออกแล้วก็คุ้มฮะ แอนเจิลเฟเทอร์ครับผม เจเนซิสเป็นฐานไตนะตัวนี้เป็นริวครับผม
วาดกูอยู่ไหนล่ะ
แอนเจิลเฟเทอร์เนโอเนกต้านี่ full art ยังไม่ออกเลยนะแต่เปิดมาเนี่ย
จริงเหรอ หรือว่ามันได้ X ได้ จี อาร์ แล้ว
มันต้องมี full art นะครับนี่คือเจเนซิสครับผม
วาดกูด้วย
แอนเจิลเฟเทอร์ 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 โอ้โหบอกแอนเจิลแอนเจิลสามใบครับ โอเคครับผม full art ใบแรกครับผม
เหี้ยเอ้ยขาดไป
เอ็น เอส พี นะเกรดสี่ full art นะฮะเป็นแอนเจิลเฟเทอร์นะตัวนี้โกงครับหงายหน้าตัวเองใน G zone แล้วก็คิวเลือด หนึ่งนะครับผมโกงมากเลยตัวนี้เลยจริง
โอ้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงจะเข้าใจคำว่า เอส ดี รัวๆแล้ว
พี จี เอส พี ครับผมของเมกาโคนี่ในบล็อกนี้นะฮะ
โอ้โห
มันจะใช้สับเป็น Counter Charge นะครับผม โอเค
เจเอาตรงนี้นะ ถ่ายเอาตรงเนี้ย มันมองไม่เห็นการ์ดเจตรงนั้น
อ่านี่รอยอนพาลาดินนะฮะ
ไอ้เหี้ย
อืม
เนโอเน็กตา
เอส พี จี อาร์ ออกเหรอ เอ้ย จี อาร์ เอ้ยเนี่ย เอส พี ออกเหรอ
หมดเลยไอ้ตีหมดเลยไอ้เหี้ย
เอสพีออกรัวๆแล้วผม ของเจเนซิสนะฮะ
สวยสวยสวย
เจเนซิสรู้สึกว่า พี จี กับของเจเนซิสนี่จะจอบมาบล็อกระบายเลยนะ ที่เป็น S ที่เป็นที่เป็น เอส พี นะแกนโอเน็กตา
อ่าหมดแล้วหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว
เกียร์โคนิเคิลครับผม อ่า เอส พี ครับผมของ
สวยสวย
ร่างสุดยอดของอันไมนะฮะ
เอฟเฟกต์คืออะไร
เทคมันรู้สึกจะบอกทั้งบอร์ดนะแต่ไม่แน่ใจเรื่องเอฟเฟกต์เหมือนกัน โอเคเมกาโคโรนี่ครับ
เลือกการ์ดที่ชื่ออัศวินมอน
ยังไม่หมดกับ เอส พีครับเมกาโคโรนี่ครับผม
มามา
น่าจะหมดแล้วแหละ
ก็เป็นการ์ดที่
หรือเปล่าวะ
เมกาโคโรนี่ใช่
ต้องหาแล้ว ถ้าจะเล่นรอยัลสายจี
อ่าหมดแล้วแหละนะ
เมกาโคโรนี่ครับแอนเจิลไฟเตอร์ ไปครับ
ซองเท่าไหร่เกือบสุดท้ายแล้ว
เมกาโคโรนี่ครับผม อันไม้เมกาโคโรนี่แล้วก็เนโอเนต้าครับ แอนเจิลเฟเธอร์ครับผมแอนเจิลเฟเธอร์ครับเนโอเนต้าครับแล้วก็ดิน
นี่มันบล็อกแองเจิลเปล่าเว้ย
แอนเจิลบ่อยมากครับตรงนี้แอนเจิลสวยงามสุด
ส่วนมากแค่ลองๆมันจะออกเยอะนะมึง
ๆขอแรครับแอนเจิลเฟเธอร์ครับผม เกียร์เกียร์ดูเกียร์สามใบจริงๆครับ แบบเปิดมาเกียร์สามใบแอนเจิลเฟเธอร์ครับผม เมกาโคโรนี่เอาเมกาโคโรนี่
คือคุณมึงวางมั่วหรือเปล่าครับเนี่ย
เออเมกาโคโรนี่ลืม คล้ายๆกัน
มันเขียวเหมือนกันเนี่ย
เขียวดูยาก
What the hell
เนโอเนกต้าครับผมเกรดสี่ครับ ของเจเนซิสครับ เนโอเมกาโคโรนี่แล้วก็เจเนซิส พี จี เนโอเนกต้าครับเอ้ยไม่ใช่เมกาโคโรนี่พูดผิดครับรอยอนพาลาดิน รอยอนพาลาดินแล้วก็เจเนซิส เนี่ยความฝันผม เอ่อเมกาโคโรนี่ครับ แอนเจลเฟเธอร์ เจเนซิส
ตอนนี้เป็นช่วงแข่งขันระหว่างเมกากับแองเฟนะ
ชาโดว์พาลาดิน ใครจะมากสุดในบล็อกนี้นะ
แค่
กูเดาได้แล้ว ไม่ต้องเดาหรอก เมกาแล้วเมกาเป็น พี จี ฟูอาร์ด้วย
เมกาครับรอยอน
โอ้
แอนเจลเฟเธอร์ครับแล้วก็ชาโดว์พาลาดิน
ดีนะครับที่มันไม่อยู่ข้างล่าง
โอเคก็จบกันไปแล้วครับ จี ซี ศูนย์สามไว้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวพวก skill อีกทีนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อะไรแล้วก็